สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2023 นะครับ พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้ ใคร่ครวญสัปดาห์แห่งการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ และเมื่อวานนะครับเราได้เฉลิมฉลอง วันที่พระองค์เป็นขึ้นมา ความรักของพระเจ้าได้สำแดงผ่านชีวิตของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรง ชำระความบาปของเรา ด้วยพระโลหิตของพระองค์ พี่น้องครับเช้านี้พระคำของพระเจ้าที่อยากจะให้เราได้มีโอกาสใคร่ครวญด้วยกันอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 23 พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับได้ยืนยัน สิ่งที่มนุษย์ ต้องรับผล ค่าจ้างของความบาปนั่นก็คือความตาย แต่เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรง รับแบกบาปของเรา เมื่อเราได้ มอบบาปนั้นให้กับพระองค์เป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเรา และของประทานของพระเจ้าที่พระองค์ให้กับเราเมื่อเราได้เชื่อแล้วก็ยอมรับพระองค์ก็คือชีวิตนิรันดร์ วันนี้เราได้รู้จักกับพระองค์เราได้เชื่อในพระองค์แล้ว หลังจากนี้ ในการดำเนินชีวิตของเรา คำถามที่อยากจะให้เราได้ใคร่ครวญก็คือใครเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา วันนี้เราให้ใครเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับก่อนที่เราจะมารู้จักกับพระเจ้า ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าความบาป ความต้องการ เนื้อหนังนั้นได้ครอบงำได้เป็นผู้ที่ควบคุมเราไว้ เราไม่สามารถที่จะเอาชนะ ความบาปแล้วก็เอาชนะการล่อลวงของซาตานได้ เรายอมรับ ความอ่อนแอของเราเพราะวันนั้นเราไม่ได้มีพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเรา เราไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเรา แต่วันนี้ถ้าเราได้เชื่อในพระองค์เราได้ มีพระเจ้าเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือเราและเป็นผู้ที่ ชำระความบาปของเรา มันควรจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องบอกว่า เราควรจะให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำชีวิตของเราเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา ถ้าเราเป็นทาสของความบาปอยู่ เราก็ไม่สามารถเป็นทาสของความชอบธรรมได้ ในโรมบทที่6ข้อที่20ก็ได้กล่าวเช่นนี้ เพราะว่า เราไม่สามารถเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เราจะมีสองอย่างในชีวิตไม่ได้ถ้าเราเป็นทาสของความบาปอยู่เราจะเป็นทาสความชอบธรรมไม่ได้ เมื่อเราเป็นทาสของความบาปนะครับผลที่มันจะเกิดขึ้น มันจะส่งผลให้มีแต่การลงโทษเท่านั้น และชีวิตของเราก็เต็มไปด้วยความบาปที่เราเคยเป็นทาสนั้น แล้วเราก็จะพบว่า ผลที่มันเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วนำไปซึ่งความตาย แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ที่เราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราพ้นจากสภาพของการเป็นทาสแล้ว เราไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบงำการผูกมัดของความบาป แต่วันนี้เราได้มาเป็นทาส เจ้านายของเราคือพระเจ้าเราได้เป็นทาสความชอบธรรม ในข้อที่22ได้กล่าวไว้ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเป็นทาสของความบาป วันนี้ เราเป็นทาสแห่งความชอบธรรม เมื่อเราเป็นทาสของความชอบธรรมแล้วนะครับ ผลที่ต้องเกิดขึ้นก็คือ มันต้องเป็นผลที่ ยิ่ง เติบโตยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งเติบโตขึ้นยิ่งเป็นพระพรยิ่งใกล้ชิดกับพระเจ้า เราเป็นทาสของความชอบธรรม ผลที่ออกมาก็ต้อง นำไปสู่ ความชอบธรรมมากขึ้น ให้เรามีชีวิตที่ดีมากขึ้นแล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกๆวัน และสุดท้ายปลายทางแห่งการเป็นทาสของความชอบธรรมคือ ชีวิตนิรันดร์ที่เราจะได้รับ พี่น้องครับค่าจ้างค่าตอบแทนของความบาปก็คือต้องตาย แต่ของประทาน เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้าซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ใช้กำลังของเราใช้สติปัญญาของเราไปคว้ามาได้ แต่เราได้รับพระคุณของพระเจ้าโดยการที่พระเยซูคริสต์พระเจ้านั้นได้ประทานพระเยซูคริสต์ให้กับเรา และพระองค์ได้ทรงแบกบาปแทนเรา วันนี้นะครับ สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือ พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา เราไม่ได้อยู่ภายใต้ของ ความบาป เราไม่ อยู่ภายใต้ของการล่อลวงแล้วก็พ่ายแพ้ของที่มาจากซาตาน เราควรจะมีชัยชนะเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้มีชัยเหนือความตายเหนือความบาป ทาสของความชอบธรรม คือการดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า วันนี้ถ้าพี่น้อง ยัง ยอมให้ตัวเองเป็นทาสของความบาปอยู่นั้นขอพระเจ้าเมตตาเรา เพราะว่า เมื่อวานเราได้นมัสการพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ชนะแล้ว พระองค์นำเราออกจากการเป็นทาสของความบาปความตาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะดำเนินชีวิต ให้สมกับ ชัยชนะของพระเยซูคริสต์โดยการที่เราต้อง ยอมเชื่อฟังพระเจ้า ถวายตัวรับใช้พระองค์ ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 16 ได้กล่าวว่า พวกท่านไม่รู้หรือว่าถ้าท่านยอมตัวรับใช้เชื่อฟังใคร ท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น พระคัมภีร์ในข้อนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเมื่อเราได้ ยอมรับใช้และเชื่อฟัง ใครก็ตามเราก็จะเป็นทาสของผู้นั้น แต่ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะเชื่อฟัง ซาตานเลือกที่จะเชื่อฟังการล่อลวงยอมอยู่ภายใต้ความบาปนั้น เท่ากับว่าเรา เอาตัวเราเองกลับไปอยู่ในสภาพทาสของความบาป น่าเสียดายนะครับที่ เราทำแบบนั้นและน่า ใช้คำว่า เราทำให้พระคุณของพระเจ้าที่อุตส่าห์นะครับพระเจ้าอุตส่าห์ที่จะนำเราออกมาเนี่ย เหมือนกับ ถ้าเราคิดภาพของ สัตว์ชนิดหนึ่งก็คือหมูนะครับ หมูเนี่ยเวลาเรา ล้าง ตัวให้หมูเนี่ย มันสะอาด น่ารักมากนะครับแต่เมื่อเราปล่อยมันเนี่ยมันก็จะกลับไปคุกขี้ดิน แล้วก็จมอยู่ภายใต้ความสกปรกอยู่แบบนั้น เป็นภาพเดียวกันพระเจ้าอุตส่าห์นำเรา ด้วยความรักของพระองค์ด้วยการที่พระเยซูคริสต์ต้องทุกข์ทรมานเพื่อจะนำเราออกมาจากความบาป ให้เรามีชัยชนะเหนือความบาป แต่ เรายังกลับไป ยอมกลับไปในสภาพทาสแบบเดิม นี่เป็นสิ่งที่ น่าเสียใจนะครับสำหรับพระเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องเลือกที่จะ ให้พระเจ้าควบคุมชีวิตของเรา อย่าให้ความบาปควบคุมชีวิตของเรา เราอย่ายอม พ่ายแพ้ต่อความบาป เราอย่าดำเนินชีวิต ที่เป็นเหมือนเดิมโดยที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง นิสัยของเรา หรือว่าสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นอุปสรรคที่เราจะเติบโตกับพระเจ้า อย่าให้สิ่งเหล่านั้นทำให้เรานั้นไม่เติบโตในพระเจ้า ให้พระเจ้าควบคุมชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง รับการควบคุมไปในทิศทางที่พระเจ้าต้องการให้เราไป แล้วก็เราจะได้เชื่อฟังพระองค์ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ เราวันนี้เป็นคำถามบอกว่าใครเราให้ใครเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา หนุนใจพี่น้องนะครับ อยากจะให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุม ขอให้เรา ยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้เติบโตแล้วก็มีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องนะครับ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้เราสามารถที่จะ เอาชนะความบาปแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิต ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วย ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความรักของพระองค์ที่ให้เราเห็นบนไม้กางเขน แล้วก็ความหวังที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมา พระองค์ได้นำเราออกจากสภาพของความเป็นทาส ที่เมื่อก่อนนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆที่ ล่อลวงเรา แต่วันนี้พระองค์ได้ทรง นำเราออกจากการเป็นทาสของความบาป มาอยู่ร่มพระคุณของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยเสรีภาพที่พระองค์ปลดปล่อยเรา วันนี้ขอพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายทุกๆคนในขณะที่เรายังไม่ยอมให้พระองค์เป็นผู้ที่นำชีวิตของเราขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะยอมลงถ่อมใจแล้วก็ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเรา เพื่อพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราเป็นภาชนะที่ไปในทิศทางไปในแผนการของพระองค์ในการรับใช้ในการทำภารกิจของพระเจ้า ในการเป็น ภาชนะที่พระเจ้าทรงใช้การได้ เกิดผลถวายเกียรติแด่พระราชกิจของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเรา ฝากมอบเราทุกๆคนไว้กับพระองค์ อธิษฐานร่วมกันในเช้านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ